วิเคราะห์บอลวันนี้ยูโร 2024 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนะครับคืนนี้ผมหยิบยกมา 2 คู่นะครับ คู่แรกเป็นตุรกีเจอโปรตุเกสครับเป็นบอลกลุ่ม F นะครับส่วนคู่ที่ 2 เบลเยียมเจอทางฝั่งของโรมาเนียนะครับเป็นบอลในกลุ่ม E นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกลุ่ม F ก่อนนะครับระหว่างโปรตุเกสเจอตุรกีนะครับบอลคู่นี้เจอมาทั้งหมด 3 ครั้งโปรตุเกสชนะไป 2 แพ้มา 1 เกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2022 โปรตุเกสชนะไป 3-1 นะครับ ตุรกีในเกมล่าสุดครับโชว์ผลงานได้ดีมากครับจากเกมที่ชนะจอร์เจียมาได้ 3-1 ในแรกนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของโปรตุเกสครับเบียดชนะเช็กมา 2-1 ครับเป็นเกมที่โอ้โหเหนื่อยมากนะครับแล้วก็คนที่ทำประตูชัยเป็นตัวสำรองอย่างฟิโก้คอนเซเซานะครับผมนะตอนนี้อันดับตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับ ทางฝั่งของตุรกีจะอยู่อันดับที่1นะครับเพราะว่าลูกได้เสียจะดีกว่าโปรตุเกสครับบวกอยู่2ลูกครับส่วนโปรตุเกสอยู่อันดับที่2ครับลูกได้เสียบวกอยู่1ลูกนะครับเกมนี้ต้องมาตัดกันเองครับอันนี้ผมว่ามันเร็วไปหน่อยครับน่าจะวัดกันในนัดที่3เนาะแต่ว่ามาเจอกันแบบนี้ผมว่ามันก็จะเพิ่มความเข้มข้นของเกมที่มากขึ้นนะครับคือโปรตุเกสครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมาร์ติเนสคงมีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งนะครับก็ว่าจากเกมล่าสุด ในเล่นหลัง3เนี่ยผมว่าน่าจะเห็นอะไรที่ มันละเอียดมากขึ้นก็คงเปลี่ยนมาเป็นเล่นหลัง4นะครับแพ็คเล่น 4-2-3-1 ไม่เสียหายผมว่าน่าจะใช้ได้ในเกมนี้นะครับจัดไปที่โปรตุเกสนะครับ ส่วนทัศนคติของผมนะผมมองว่าคู่นี้เนี่ยโปรตุเกสครับมีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงครับขอเลือกเชียร์ที่โปรตุเกสดีกว่านะครับ ส่วนคู่ต่อไปคู่ที่2นะครับเป็นทางฝั่งของโรมาเนียจะเจอกับเบลเยียมนะครับเบลเยียมในเกมแรกน่าเสียดายมากครับพวกเขาพลาดท่าแพ้สโลวาเกียไป0-1ครับเกมวันนั้นเนี่ยผมบอกว่าเหนื่อยมากนะครับคือเบลเยียมมีโอกาสลุ้นมีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ยิงเข้าไปแล้วก็โดนดึงสกอร์กลับอีกอะไรอีกคือบอลมันไม่ได้มากับดวงนะครับ ส่วนทางฝั่งของโรมาเนียครับเกมแรกครับโชว์ฟอร์มโหดครับถล่มยูเครนไป3-0นะครับเกมนี้เบลเยียมครับ มาเจอกับทีมที่มีความมั่นใจแบบ 100% ตอนนี้อย่างโรมาเนียครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขามี3คะแนนครับขอแค่3คะแนนพวกเขาจะเข้ารอบทันทีอีก1คะแนนก็มีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมสุดท้ายพวกเขาจะไปเจอกับสโลวาเกียนะครับส่วนเบลเยียมเกมต่อไปจะเจอกับยูเครนนะครับ คือเกมนี้ผมว่าเบลเยียมต้องเอา3คะแนนให้ได้ก่อนนะครับคือถ้าเกมนี้ไม่ได้3คะแนนนะครับ คุณน่าจะลุ้นการเข้ารอบ ยากมากเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย ผมว่าพวกเขาต้องเอา3คะแนนเท่านั้นนะครับผมนะคือคุณภาพเกมรุกของเบลเยียมไม่แย่ไม่เสียหายคือดีมากอยู่แล้วแต่ประเด็นคือมันจบกันไม่ได้ในช่วงจังหวะสุดท้ายแล้วก็ลูกูนะครับผมก็เป็นตัวที่ speed เร็วคือพอเล่นฝั่งขวาเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่พอเล่นฝั่งซ้ายเนี่ย คือจะมีจังหวะตัดเข้ามายิงมากขึ้นพอเล่นฝั่งขวาเนี่ยจะได้แค่กระชากแล้วก็เลี้ยงก็ยัดเข้ามาครับแต่พอเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเพิ่มเล่นอย่างเช่นแบบการยิงประตูการอะไรเงี้ยนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของลูกูนะครับและเกมนี้ผมว่า โค้ชน่าจะเอาลูกูไปเล่นฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาที่เอาเท้าซ้ายก็ได้นะครับนะประมาณนี้สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่เบลเยียม ก็ฟันธงอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับ2คู่ในค่ำคืนนี้ของเราครับคู่แรกอยู่ที่โปรตุเกสครับส่วนคู่ที่2ให้อยู่ที่เบลเยียมนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยครับเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็เป็นมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะขอทุกคนโชคดีครับเชียร์บอลมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ